ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอเรื่องเล่าของตัวเทพ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเพจ Referee Number 4 ที่ได้แปลเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ชมกัน ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้กันไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชอบกันแน่ๆเลยทีเดียว และก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจตัวเทพฟุตบอลของผมไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะไม่พลาดคลิปต่างๆของเราแน่นอน วันนี้ขอเสนอเรื่อง Harry Kane ในวันที่อยู่กับรังจิ้งจอก ก่อนหน้าที่ Harry Kane นะครับจะเป็นหนึ่งในกองหน้าพายุเฮอริเคนที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงสะเทือนเวทีพรีเมียร์ลีกกับพลพรรคไก่เดือยทองอยู่ในตอนนี้นั้น เมื่อก่อนนั้นนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งที่ต้องระหกระเหินไปเล่นให้กับทีมอื่น เพื่อส่งเสริมประสบการณ์ในการเล่นให้มากขึ้น ไม่ต่างจากบรรดาดาวรุ่งคนอื่นเลย แน่ละครับว่าเคนได้มีโอกาสยืมตัวไปยังทีมต่างๆ ตั้งแต่เรตันโอเรียน มิลวอล นอริซิตี้และจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปอยู่ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนั้นยังอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพอยู่นั่นเองสำหรับผมแล้วนะครับ การไปเล่นที่เลสเตอร์เป็นหนึ่งในสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของผมเลย เคนให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้นะครับ ผมถูกยืมตัวไปเล่นที่นอริสก่อน แต่ที่นั่นผมแทบจะไม่มีโอกาสได้ลงเล่นมากนัก ผู้จัดการทีมเลยเรียกตัวผมกลับ แล้วส่งผมไปที่เลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเขามองว่าที่นั่นน่าจะมีโอกาสสำหรับผมมากกว่านี้ จากนั้นนะครับเคนก็ได้ย้อนถึงช่วงเวลาที่อยู่กับเลสเตอร์ ที่นี่เป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยานมากนะครับไนเจลเพียสัน ผู้จัดการทีมก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขากระตุ้นทีมได้อย่างยอดเยี่ยม ฟอร์มของทีมดีมากๆเลยครับในตอนนั้น นักเตะของเราหลายคนก็เป็นดาวรุ่งที่มีความสามารถแทบทั้งนั้นเลย ที่นั่นเองนะครับเขายังได้เจอกับเจมี่วาร์ดี้และอดีตกองหน้าของทีมเลสเตอร์อย่างดาวิดนูเจน ผมได้เรียนรู้จากวาร์ดี้และนูเจนเป็นอย่างมากเลยนะครับที่นั่น พวกเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพระดับสูง ผมแปลกใจมากที่นักเตะแบบเขาไม่ประสบความสำเร็จมากนักด้วยซ้ำ ทั้งที่เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเสียอีก เคนนะครับได้ลงในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2012-2013 ไปทั้งหมด 13 นัด ยิงได้ 2 ประตู และที่สำคัญนะครับ เคนยังเป็นส่วนหนึ่งของการเลื่อนชั้นของทีมเลสเตอร์ ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอีกด้วย ตอนที่เราได้เลื่อนชั้นนะครับ ทุกคนเฮฮามาก มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยายจริง ๆ เลย ผมเคยอยู่ในทีมสเปอร์ ในชุดที่คว้าแชมป์ลีกครับ ผมจำบรรยากาศนั้นได้ว่ามันสุดยอดแค่ไหนในการเป็นแชมเปี้ยน นี่คือความรู้สึกที่ผมหวังจะมีโอกาสได้สัมผัสมันอีกในอนาคต หลังหมดสัญญายืมตัวนะครับ เคนก็กลับสู่สเปอร์อีกครั้ง แม้ว่าทีมจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้จะพยายามที่จะขอยืมตัวเขามาร่วมทีมในศึกพรีเมียร์ลีกให้ได้ รวมถึงการซื้อตัวเขามาร่วมทีมแบบถาวรก็ตาม แต่กุนซือของไก่เดือยทอง อย่างมาริโอ ปอเชติโนไม่ยอมปล่อยตัวเขา แม้จะได้ค่าตัวงามในระดับ 10 ล้านปอนด์เลยก็ตาม ผมไม่ปล่อยเขา แค่นั้นแหละ เป็นคำกล่าวสั้นๆของปอเชติโนที่กล่าวถึงเคนนะครับ การตัดสินใจของปอเชติโนนั้นดูเหมือนจะถูกต้อง เมื่อเคนกลายเป็นหนึ่งในพายุเฮอริเคนระดับโลก เมื่อเขาระเบิดฟอร์มยิงประตูกระจุยกระจาย ยิงมากกว่านักเตะที่ทีมเคยซื้อมาอย่างโรเบโต โซนาโดเสียอีก แถมยังทำให้สเปอร์ค้นพบเพชรเม็ดงาม เมื่อเคนที่มาจากดาวรุ่งของทีม กลายเป็นความหวังใหม่ ในการพาทีมบินสูงใน 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ ซึ่งก็หวังว่านะครับ เคนจะสามารถชูถ้วยแชมป์สักแชมป์แบบที่เขาหวังไว้ในสักวันหนึ่งกับสเปอร์